มักขะ ความลบหลู่คุณท่านเป็นไฉน ความลบหลู่คุณท่าน กิริยาที่ลบหลู่คุณท่าน สภาพที่ลบหลู่คุณท่าน กิริยาที่ดูหมิ่นผู้มีบุญคุณ การดูหมิ่นผู้มีบุญคุณอันใด นี้เรียกว่า มักขะ ความลบหลู่คุณท่าน ปลาสะ ความตีเสมอเป็นไฉน ความตีเสมอ กิริยาที่ตีเสมอ สภาพที่ตีเสมอ ความตีตัวเสมอ โดยนำความชนะของตนมาอ้าง เหตุแห่งความวิวาท ความแข่งดี ความไม่ลดละอันใด นี้เรียกว่า ปลาสะ ความตีเสมอ อิสสา ความริษยาเป็นไฉน ความริษยา กิริยาที่ริษยา สภาพที่ริษยา ความเกลียดกัน กิริยาที่เกลียดกัน สภาพที่เกลียดกัน ในลาภสักการะ การทำความเคารพ ความนับถือ การกราบไหว้ และการบูชา ของผู้อื่นอันใด นี้เรียกว่า อิสสา ความริษยา